ที่ดินสวยราคาถูกติดลำรางธรรมชาติแบบนี้ รีบๆมาจองกันนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ชมมะนาวลูกใหญ่กว่า <laughs> นี่ มะกอกมะกอก ต้นมะกอก ว้ายน่าอยู่มากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ กับที่ดินสวยๆ และราคาแบบร้อนแรงถูกมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะโอมาอยู่ที่สวนแห่งนี้นะคะ ซึ่งโอจะพาทุกท่านชมแบบละเอียดยิบเลยวันนี้นะ ซึ่งทางเจ้าของเองเนี่ยต้องการขายแบบด่วนมากนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าตำบลสาลิกาอำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกอีกแล้วนะคะ ไม่พลาดที่จะขายที่ดินนครนายกทุกๆคลิปเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านชมที่ดินตรงนี้นะคะ ก่อนอื่นโอจะให้ข้อมูลก่อน แปลงนี้นะคะ ทางเจ้าของเองต้องการขายแบบด่วนมาก ด่วนจีเลยนะคะ ซึ่งแบบรอไม่ได้อีกแล้วนะคะ ตรงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ ก็คือประมาณสามไร่นะคะค่ะสามตารางวา เป็นสองโฉนดนะคะโฉนดที่หนึ่งนะคะ เนื้อที่สองไร่ หกจุดสี่ ตารางวานั่นเองค่ะ แล้วก็โฉนดที่สองก็คือเนื้อที่ สามร้อยเก้าสิบจุดแปด ตารางวานะคะ หรือว่าสามงาน เก้าสิบ ตารางวาจุดแปดนะคะ ก็คือ หนึ่งไร่แหละบวกลบนิดหน่อยนะคะ แปลงนี้ทางเจ้าของเองต้องการขายแบบด่วนเลยนะ ด่วนจีเลย ซึ่งแถวเนี้ยราคาที่เปิดขายกันนะไร่หนึ่งอ่ะคือสองล้านขึ้นนะคะ ที่เขาขายกันอยู่สองล้านห้า สามล้าน แต่แปลงนี้ถ้าเอาจริงๆนะ ถ้ารอได้นะ ราคาเราขายได้ถึงสามล้านห้าเลย อันนี้พูดตรงๆนะต่อไร่ ซึ่งด้านหลังเนี้ยจะติดลำธารที่ตกลงมาจากน้ำตกลานรักนั่นเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากน้ำตกลานรักประมาณหนึ่งกิโลเมตร หรือว่าถ้าเราจะนับจากสี่แยกประชาเกษมเนี่ยประมาณสามกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็ต้นไม้เยอะมากเลยเดิมเนี่ยทางเจ้าของเองได้ทำโรงงานโรงหลอมอลูมิเนียม ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือโดนพิษโควิด ไม่สามารถที่จะดำเนินธุรกิจต่อได้เลยขายที่ดินแปลงนี้แบบด่วนๆมากนะคะ ด่วนๆด่วนที่สุดเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าของมีความจำเป็นมากๆเลย ดังนั้นเราก็เลยขายในราคาถูกมากๆ เหมายกแปลงถ้าจะเอาแบบสองแปลงเลยก็คือในราคาห้าล้านบาท เรารวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าเราจะซื้อกันแบบแยกนะคะ ก็คือว่าหาเพื่อนร่วมกันมาซื้อ แต่ยังไงเราต้องโอนพร้อมกันนะ บอกไว้ก่อน ก็คือแปลงที่หนึ่งที่ว่าสองไร่กว่าเนี่ย เราก็จะขายอยู่ประมาณสามล้านสี่นะคะ หรืออ่าแปลงที่ แปลงที่หนึ่งไร่เกือบเกือบหนึ่งไร่เราก็จะขายหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ใครที่จะมาซื้อแยกก็ได้นะคะ แถวนี้เป็นรีสอร์ททั้งหมดเลยนะคะ ใกล้กับรีสอร์ทอิงดอยนะคะ แล้วก็ติดกับเราเนี่ยเป็นสถานที่เหมือนจุดกางเต็นท์แล้วก็โฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ อยู่ใกล้ๆ อยู่ติดกันเลยติดกันเลยเดี๋ยวจะพาชมว่าบรรยากาศเป็นแบบไหนนะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือว่าติดลำธารน้ำตก ของลานรักด้านหลัง แล้วก็ทางเจ้าของเองเดิมเนี่ยขุดบ่อไว้เพื่อให้น้ำจากน้ำตกเนี่ยเข้ามาในบ่อเลย ซึ่งบรรยากาศดีมากๆเดี๋ยวจะพาดูเดิมทางเจ้าของเองตรงนี้นะคะ ได้ทำโรงงานหลอมอลูมิเนียมนะคะ ซึ่งถ้าเราจะดูจากคลิปดูจากภาพแบบทั่วๆไปเนี่ยเราจะเห็น เป็นสภาพโรงงานที่เหมือนโรงงานเก่าแล้วเนาะนานแล้ว แต่ว่าท่านใดที่แบบว่ามาซื้อแล้วไม่อยากได้โรงงานเดี๋ยวเราก็รื้อให้นะคะ ขอให้เข้ามาคุยกันก่อน โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวจะพาชมที่ดินทั้งหมดก่อนนะคะ ในเนื้อที่ประมาณสองไร่ที่เป็นสองโฉนด เดี๋ยวจะพาดูทีละโฉนดเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าให้ว่าสวยและน่าอยู่แค่ไหนบอกเลยว่าแปลงนี้ใครพลาดนะ พลาดแบบว่าโอกาสมากๆเลยสวยมาก ที่ดินแปลงนี้เหมาะที่จะทำเป็นที่พักอาศัย หรือว่าจะทำเป็นรีสอร์ทส่วนตัว หรือจะทำเป็นจุดกางเต็นท์หรือจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยว จุดเช็คอิน ก็สามารถได้หมดเลย เพราะว่าเราอยู่ใกล้ธรรมชาติด้านหลังเนี่ยเห็นวิวภูเขาที่ชัดมากใกล้ภูเขามากๆเลยนะคะ และสิ่งสำคัญบนที่ดินแปลงนี้มีต้นไม้เยอะมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะยงชิดมังคุดลำไยกระท้อนวิ่งเยอะค่ะ สมุนไพรก็มียกขิงค่ะขิงข่าตะไคร้มะนาวมะกรูดมีหมดเลยนะโอเค เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยโอให้ชมเรื่องของถนนก่อนเนาะถนนเส้นนี้ก็คือเราเข้ามาจากถนนที่จะไปน้ำตกลานรักนะคะ เข้ามาเพียงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเมตร ก็จะถึงที่ดินแปลงที่เราขายตรงนี้นะคะ ก็คือว่าเราจะเข้าทางเดียวกับป้ายอิสลาการ์เด้นโฮมนะคะ สังเกตง่ายๆ คือก่อนถึงน้ำตกประมาณแปดร้อยเมตร จะมีซอยเลี้ยวเข้าอยู่ซ้ายมือนะคะ เข้ามาเราก็จะมาเจอนะคะรั้วสีเขียวๆติดกับโฮมสเตย์อยู่ตรงนี้อยู่ติดกันเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ อ่ะให้ชมตรงนี้ก่อนด้านหน้านะคะรั้วรอบขอบชิดนะคะ เดิมเนี่ยเป็นโรงงานล้อมอลูมิเนียมนะคะ ส่งออกต่างประเทศ ช่วงนี้นะคะ ไปต่อไม่ไหวอยากจะขายด่วนๆอ่ะยันไปถึงตรงนี้เลยนี่ รั้วปูนตรงนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะเดี๋ยวไปชมใกล้ๆก่อนอ่ะให้ดูก่อนรั้วที่อยู่ตรงนี้นะคะ จากสีขาวนี้มาถึงสีขาวนี้ ก็คือว่าเป็นเนื้อที่ สองไร่หกตารางวา ประมาณนะโดยประมาณบวกลบนิดหน่อยนะที่ตรงนี้ข้างในเป็นโรงงานนะคะ เดี๋ยวเราจะรื้อให้ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่สนใจมาซื้อ อ่ะแปลงที่สองนะคะ แปลงที่หนึ่งก็คือฝั่งที่โอให้ดู แล้วก็แปลงที่สองคืออยู่ตรงนี้ แต่ว่าไม่มีทางเข้าเนาะเพราะว่าเราเข้าทางเดียวกันเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะซื้อแบบแยกเนี่ยก็สามารถเข้าทางนี้ได้ นี่ เข้าทางนี้ได้ ตรงนี้เนื้อที่สามร้อยเก้าสิบ ตารางวาบวกลบนิดหน่อยนะคะ นี่อ่ะ อยู่ตรงนี้เลยเห็นไหม อ่าแล้วก็ถนนหนทางสะดวกสบายมากนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเดินทางสะดวกไฟฟ้าประปาเข้าถึงแล้ว และด้านในสวนที่ดินแปลงหนึ่งไร่เนี่ยใครที่ซื้อเนี่ยโอคิดในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะคะ มีต้นไม้เพียบเพียบเลยนะคะ เรียกว่าเพียบไปเลย เพราะว่ามีทั้งต้นมะม่วงมะยงชิดขนุนเดี๋ยวพาไปดูอ่ะ โอเค ให้ชมเรื่องของถนนก่อน ตรงไปนี้นะคะ ก็ไปน้ำตกอิสลาการ์เด้นโฮมนะคะ ไปทางนี้ไปอีกนิดนึงนะคะ ของเราก็อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะเริ่มพาชมจากอ่ะตรงนี้ก่อน งานนี้นะคะเป็นงานด่วนใครที่อยากได้ต้องด่วนเท่านั้นนะคะ วันนี้พรุ่งนี้เลย ถ้าใครช้าเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่รอนะคะ ต้นไม้เยอะมากผลไม้เต็มไปหมดเลยนะคะนี่ เห็นไหมอันนี้ก็จะมีบ้านบ้านหลังนี้นะเราเรียกว่าแถมละกันแถมให้เลยอ่ะบ้านก็จะเป็นบ้านแบบลักษณะเป็นแบบบ้านๆเนาะเป็นบ้านสวน ด้านหน้านะคะ ก็จะมีต้นไม้ อันนี้น่าจะเป็นต้นชมพู่นะคะ แล้วก็มีต้นดอกแก้ว แล้วก็มีต้นไม้ประดับบ้างนะคะ แล้วก็ข้างนี้ก็จะมีต้นเขาเรียกอะไรนะ มะขาม นี่อยู่ตรงนี้เลย เห็นไหม นี่มะขามอยู่นี่ อ่า แล้วก็ถัดมาฝั่งนี้นะคะ ต้นไม้สัก ไม้สักต้นใหญ่มากเลยนะคะ นี่เห็นไหม อ่า มีอยู่สองต้น ต้นใหญ่นะคะ อ่ะ พื้นที่ที่โอยืนอยู่เนี่ยเป็นพื้นที่ตามโฉนดประมาณสองไร่ เราขายเหมาทั้งทั้งหมดเลยนะ ประมาณสามไร่ นี่ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาเห็นไหม เห็นไอไหมคะนั่นแหละ มีบ้านหนึ่งหลังนะคะ ที่เราแถมให้ แล้วก็มีโรงงานตรงนี้นะคะ คือท่านใดที่อ่าสนใจซื้อเนี่ย ไม่เอาก็ได้โรงนี้เดี๋ยวเราเรารื้อให้ฟรีเลยละกันเนาะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่อยากได้แบบโรงงานตรงนี้เป็นเราก็ยกให้หมดเลยนะคะ ด้านหลังของบ้านนะคะ เราก็จะมีอ่าต้นมะละกอ แล้วก็มีขนุน แล้วก็ไม้ประดับนะคะ เยอะแยะเลยเห็นไหม อ่า นี่ ไม้ประดับเต็มไปหมดเลย โอเค แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นต้น ขนุน อันนี้คือเข้าไปด้านหลังเนี่ย จะมีลำธารอยู่เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม มีต้นกระท้อน ต้นอะไรเต็มไปหมดเลย อ่ะ เดี๋ยวให้ชมแปลงที่หนึ่งไร่ก่อนเนาะ เพราะว่าเราเข้าจากด้านหน้าโดยตรงเลยไม่ได้ เราต้องเข้าจากที่ดินผืนใหญ่ตรงนี้นะคะ ถ้าใครที่จะซื้อแบบแยกเนี่ย เราก็สามารถทำรั้วเข้าแบบส่วนตัวได้เลย แปลงนี้ใครซื้อในราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทนะ บอกเลยว่าคุ้ม คุ้มมาก คุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีก อ่ะ ตรงข้างหน้านี้อาจจะรกนิดนึง เจ้าของเองไม่ได้ทำอะไร เออคือไม่ได้ทำอ่าประโยชน์อะไรเนาะ มันก็เลยปล่อยแบบ อ่ะรกอ่ะที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะคะ นี่เห็นไหมที่โอชี้นี่ อันนี้คือต้นสมุนไพรทั้งหมดเลย อยู่บนที่ดินแปลงนี้นะคะ แล้วก็ มีต้นไผ่เห็นไหมคะ อยู่ในที่ดินเนื้อที่หนึ่งไร่ แปลงนี้นะคะหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท ถ้าใครที่ซื้อเนี่ย คือรับราคานี้ไปเลย พร้อมโอนให้นะคะ แล้วก็มะยงชิดเห็นไหมมะยงชิดเต็มไปหมดเลย มีมะยงชิด มีมังคุด มะม่วงนะคะ ต้นใหญ่พร้อมเก็บผลผลิตทั้งหมดแล้ว แล้วก็มีต้นกระท้อน กระท้อนที่อยู่ในที่ดินของเราอ่ะ ต้นใหญ่มาก แล้วก็ด้านหน้าที่ดินเรานะคะ ก็คืออยู่ด้านหน้ารั้วเลย มีมะพร้าวแกงนะคะ อันนี้ มีกระท้อนเห็นปะ นี่ตะไคร้เห็นไหม อ่า แล้วก็มีต้นมะม่วง เยอะจริงเยอะจังนะคะอ่ะเดี๋ยวจะวนไปทางนู้นนะคะ มีทั้งมังคุดน้อยหน่านี่น้อยหน่านี่ลูกเต็มต้นเลย เห็นไหมเอ่ย แต่ว่าอยู่ข้างบนเนาะมองไม่เห็น เดี๋ยวท่านใดที่สนใจเนี่ยคือเข้ามาดูเองเลยกล้วยก็มีนะคะนี่ น้อยหน่าตลอดแนวเลย ใกล้ภูเขามากเห็นวิวภูเขาด้านหลังนะคะ บรรยากาศดีมากเลยอันนี้ ถ้าเรามองจากภาพมองจากคลิปนะ ดูอาจจะแบบว่าลกๆนิดนึง แต่ว่าถ้าท่านใดที่ซื้อแล้วนะคะ ถางป่านิดนึงทำความสะอาดสวนนิดนึงนะคะ สวยมากที่เราเห็นอยู่นี้ต้นชะอม นี่มะนาว มะนาวลูกใหญ่มากเลย แล้วก็อันนี้ต้นไผ่ ก็คือแปลงนี้ก็แบ่งรั้วชัดเจนอยู่นะคะ แต่ว่าทำรั้ว เพื่อจะเป็นช่องทางเข้ามาฝั่งนี้เป็นช่วงๆนะคะ เอาให้ดูก่อนให้ดูแปลงเนื้อที่ สามร้อย ตารางวานะคะสามร้อยเก้าสิบตารางวาก่อน อ่าเห็นไหมบรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะเป็นโรงงานเดิมเป็นโรงงานนะคะโรงงานทำอลูมิเนียมมีต้นมะกรูดเยอะมากที่นี่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยคุ้มมากนะคะใครที่ได้แปลงนี้ไป แล้วก็มีมะรุมมังคุด มะกอก นี่หมดเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดนึง อ่านี่ถ้าจริงๆนะคะเราจะทำเป็นทางเข้านะคะจากตรงนี้ จากตรงนี้นะคะ นี่ เข้ามาจากข้างหน้านะคะก็คือเราทำเป็นบ้านตรงนี้มีบ้านพัก อยู่หนึ่งหลังนะคะนอกจากโรงเรือนตรงนี้ถ้าเราไม่เอาเราก็รื้อได้แต่ถ้าเราจะเอาไว้ก็ได้นะคะ นี่ให้ดูก่อนโรงเรือน นี่เลยเห็นไหมคะ นี่โรงเรือนใหญ่ อันนี้จะเป็นต้นมังคุดนะคะมังคุดลำไยก็มีลำไยต้นใหญ่มากเลยเห็นไหม นี่ ลำไยมะกอก เห็นไหมเอ่ยนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้น มะยงชิดมะยงชิดนี่เยอะมากหลายต้นเลย เห็นส้มโอร่วงอยู่เต็มเลยแต่ไม่รู้ว่าต้นอยู่ตรงไหน โอเคมะละกอก็มีเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดู โรงงานโรงงานนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะโรงงานแต่ถ้าใครที่ไม่เอาโรงนี้เราก็รื้อให้นะคะเครื่องจักรไม่รวมนะ อันนี้เป็นอลูมิเนียม ที่ โรงงานนี้ทำนะคะแล้วก็ส่งออกต่างประเทศ ประมาณนี้เลย อันนี้มีห้องพักนะคะตรงนี้ถ้าไม่เอาเราก็รื้อให้รื้อให้หมดเลย แล้วก็มีห้องพักคนงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นโรงหลอม ห้องน้ำมีนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีบ้านพักอยู่หนึ่งหลัง นี่ข้างหลังนะคะก็มีต้นไม้ไผ่ น้อยหน่ามะขามนะคะนี่เห็นปะ อยู่ตรงนี้เต็มเลยแล้วก็จะเป็นลักษณะเป็นเนิน เป็นเนินขึ้นเล็กๆเห็นไหมคะ มีสร้างบ้านอยู่บนเนินหนึ่งหลัง อ่ามีสร้างบ้านอยู่ตรงนี้หนึ่งหลังนะคะเห็นไหม นี่รั้วชัดเจนนะคะอาจจะทำรั้วเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในราคานี้เราไม่ได้รวมเรื่องของทำรั้วให้นะ อ่ะแล้วก็มีต้นไม้ลูกยอนะคะเห็นไหมมีลูกยอด้วยสับปะรดด้วย มีครบทุกอย่างเลยตรงนี้ต้นอะไรอ่ะ โอเคอันนี้ไม่รู้นะคะว่าต้นอะไรต้นใหญ่มาก นี่อันนี้ไม่รู้ว่าต้นอะไรนะคะใหญ่มากแต่ว่ายังไงเดี๋ยวจะถามเจ้าของให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงงานนะคะ โรงงานมีคน ขโมยนะคะ ขโมยน้อยหนาเอามาโชว์หน่อยค่ะ โอ้ น้อยหนาลูกใหญ่มากเลยเห็นไหม เนี่ยเต็มต้นเลยนะคะเดี๋ยวค่อยให้ดูโอเคโดยรวมของที่ดินฝั่งที่เนื้อที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบตารางวานะเกือบเกือบหนึ่งไร่อะก็คือประมาณนี้เลย ใครที่ซื้อเนี่ยคือได้ลงแบบว่าลงใหญ่มากเลยนะสามารถทำเป็นแบบเป็นที่พักอาศัยก็ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมแปลงฝั่งที่เนื้อที่สองไร่หกตารางวานะคะสองไร่หกตารางวาเนี่ยใครที่ซื้อก็คือฝั่งนั้นจะคิดในราคาสามล้านสี่แสนบาทแต่ถ้าจะซื้อทั้งสองแปลงเลยก็คือว่าห้าล้านบาทนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในเนื้อที่สามร้อยเก้าสิบตารางวานะหรือว่าเกือบเกือบหนึ่งไร่นั่นเอง โอเค นี่บรรยากาศน่าอยู่ไหมเห็นไหม นี่ บรรยากาศตรงนี้นะบอกเลยว่า น่าอยู่มากเลยนี่ ต้นกระท้อนใหญ่เลย ครบค่ะตรงนี้ครบจริงๆเลย อ่าตอนนี้เราเดินกลับมาที่แปลงที่เนื้อที่ประมาณ สองไร่หกตารางวานะคะแถมบ้านให้หนึ่งหลังนะคะแถมนะคะ แล้วก็ต้นขนุนขนุนอร่อยมากเจ้าของบอก แล้วก็มีโรงเรือนนะคะ นี่ อันนี้เรารื้อให้หมดเลยนะคะถ้าเกิดไม่เอาแต่ถ้าเอาไว้ก็ได้นะเพราะว่ามันได้ประโยชน์มากๆเพราะว่าเป็นโรงเรือนแล้ว เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านหลัง ด้านหลังของที่ดินแปลงนี้ติดกับลำรางนะคะ นี่ โอเคอันนี้ก็คือจะเป็นโรงงานนะคะฝั่งนี้เห็นไหม นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโรงงานสภาพโรงงานเหมือนกันนะคะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยคือ ด้วยการส่งออกไม่คล่องแบบที่ผ่านมา ก็เลยอาจจะหยุดงานนิดนึงให้ดูต้นไม้ก่อนนะคะก่อนที่จะไปถึง น่าอยู่นะคะน่าอยู่ติดกับเราสีส้มเนี่ยเป็นโฮมสเตย์นะเป็นที่พัก รายวันรายเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นต้น กระท้อนกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้าย นี่ เห็นไหม แล้วก็มีต้นไม้ประดงไม้ประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นสวนเนี่ยแหละเป็นสวนดีๆเลยอันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะขนุนขนุนขนุนมะพร้าวน้ำหอมเห็นไหมอยู่ตรงนี้ข้างๆแล้วก็มีต้นไผ่ เขาเรียกไผ่อะไรไม่รู้ว่าแต่สวยมากอ่ะเดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆก่อน นี่ ไผ่อะไรอะ เดี๋ยวนะ นี่อ่ะให้ชมก่อน เห็นไหม ไผ่อะไรไม่รู้ แต่มันคงมีชื่อของมันนะ เราไม่รู้แล้วกัน อ่ะ ด้านหลังก็จะมีต้นไม้นะหลังห้องคนงาน อันนี้นะคะก็เป็นห้องพักคนงานนะคะ นี่อยู่ตรงนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นโรงงาน โรงเผา โรงหลอมอะไรประมาณนี้นะคะ ตรงนี้ถ้าไม่เอาทางเจ้าของเองก็รื้อให้ทุบทิ้งให้นะคะ หรือจะเอาไว้ก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศเก่านะคะ ออฟฟิศเมื่อสมัยอดีต นี่ อ่ะ ลักษณะของโรงงานก็จะประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เจ้าของ อ่า ไม่ค่อยได้ทำแล้วนะคะ อ่ะ ให้ดูชิ้นงานก่อน ชิ้นงานที่ทางเจ้าของเองทำเป็นอลูมิเนียมเป็นชิ้นส่วน น่าจะเกี่ยวกับอะไหล่รถไหม เออ นี่ประมาณนั้นนะคะ เห็นไหม นี่ก็คือเป็นชิ้นงานเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เนาะค่ะ นี่เห็นไหม โอเค นี่ แล้วก็มีบล็อกมีอะไรทั้งหมด แต่ว่าเจ้าของไม่ได้ให้นะคะ อุปกรณ์ทำมาหากินตรงนี้เอากลับหมดนะคะ ก็คือย้ายไปตั้งที่อื่นใหม่ เราให้แค่ที่ดินแล้วก็โรงเรือนนะคะ ลักษณะของโรงเรือนก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ชมด้านหลัง ด้านหลังนะคะ พอเราออกมาปุ๊บ เจ้าของเองอะทำรั้วไว้แค่ครึ่งเดียว ยังมีพื้นที่ว่างด้านหลังอีกก็คืออยู่ในโฉนดนะ เดี๋ยวพาดู อ่ะ นี่ ตรงนี้นะคะ พอเราออกมาเนี่ยมีต้นไม้เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นอ่า น้อยหน่าอยู่ตรงนี้ เห็นไหม น้อยหน่า ขนุน อ่า อันนี้ต้นอะไรไม่รู้คือมีต้นไม้เยอะมากด้านหลังเห็นไหม นี่ อ่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชม นู่นเลย อ่า ให้ชมบ่อน้ำก่อน มีบ่อน้ำด้วยนะคะ ออกมา ตรงนี้นะคะ ถ้า ถ้าเราสังเกตนะคะ เราจะเห็นบ่อน้ำเห็นไหมคะ บ่อน้ำนี้เราเชื่อมกับ ลำธารที่มาจากน้ำตกลานรัก คืออยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยทางเจ้าของเองไม่ได้มาทำประโยชน์อะไรตรงนี้ มันก็เลยอาจจะดูเป็นต้นไม้เยอะๆสภาพแบบรกร้าง แต่ถ้าใครที่ซื้อแล้วมาทำนะ ตรงนี้บอกเลยว่าน่าอยู่มาก ตรงนี้เห็นไหมคะวิวภูเขา ติดกับเราเลย ติดกับที่เราเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวพาไปชม ลำลำธาร เอ้ยเขาเดินทางไหนทางนี้ปะ อ่ะนี่ ตอนนี้นะคะเจ้าของตัดหญ้าให้เราเพื่อจะเดินไปด้านหลัง ทางนี้บ้างสะน่าจะทางนี้นะ อ่า นี่เห็นไหม เรามีบ่อน้ำใช้ส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ เราก็มาปรับแต่งนิดนึงก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้นะคะที่เราเห็นอยู่คือเป็นภาพที่อาจจะดูรกๆนิดนึงนะ แต่เท่าที่เราเห็นจากสายตาคือ น้ำจากน้ำตกลานรักนะคะ จะมาผ่านตรงนี้ นี่แล้วก็เข้าบ่อของเรานะคะ นี่คือบ่อของเรา อยู่ในที่ของเราบรรยากาศดีมากนะคะ หรือว่าข้างๆก็เจาะเป็นลำธารส่วนตัวนะคะ เข้าผ่านบ้านนะคะ อันนี้คือที่ดินข้างๆ ส่วนที่ดินเราอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าเรามาทำดีๆนะคะ ตรงนี้ด้านหลังสามารถทำรีสอร์ทที่พักแบบบรรยากาศดีๆได้เลยค่ะ อันนี้ก็คืออยู่ในเนื้อที่ของเรานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเป็นแบบ เป็นป่าเราสามารถทำรีสอร์ทได้นะคะ นี่แนวของที่ดินของเรานะคะ อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวไปเรื่อยๆนะคะ พาไปชม เดี๋ยวเราจะไปชมลำธารด้านหลังนะคะ ไอ้ยะ ละ อ่ะ โอเค อ่ะ นี่เรามาข้างหลังนะคะ บรรยากาศดีมากเลย นี่เห็นไหม อ่ามีหินแม่น้ำ นี่มีลำธาร น้ำจากลำธารนะคะเห็นไหม อ่าเห็นปะ ก็คือเป็นลำธารธรรมชาตินะคะเราอยู่ติดกันเลย ลำธารธรรมชาตินะคะนี่ เข้าบ่อเราเห็นไหมนี่ อยู่ตรงนี้เข้าบ่อเรานะคะ แล้วก็ นี่เลย อันนี้จะเป็นลำรางธรรมชาตินะคะ อยู่ตรงนี้ เราเดินข้ามได้ไหม อันนี้นะคะก็เป็นลำรางธรรมชาติเห็นไหมคะ นี่แล้วก็ น้ำนะคะเราก็เอาจากตรงนี้เจาะช่องเข้ามานะคะ เห็นไหม แล้วก็เข้าไปที่บ่อของเรานะคะบ่อของเราอยู่ตรงนี้ด้านหลัง นี่เลย ที่ดินของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะเวิร์กนี้ประมาณนี้เลย โอเค ก็โดยรวมนะคะก็ประมาณนี้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะที่โอยืนอยู่เนี่ยก็คือเป็นลำรางธรรมชาตินะคะลำรางสาธารณะซึ่งไม่มีทางที่จะปิดน้ำได้นะคะตอนนี้คือลำรางเนี่ยโอเดินเข้ามาดูห่างจากที่ดินเรามาประมาณนิดนึงตรงเข้าไปก็คือไปเข้าในบ่อน้ำของเรานะคะแล้วก็ต่อจากบ่อเราก็คือไปบ่อข้างๆนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือน่าจะเป็นชาวบ้านมาทำเป็นฝายกั้นน้ำไว้นะคะนี่เห็นไหมคะว้ายว้าย นี่อันนี้เป็นอ่าน้ำที่ไหลลงมาจากน้ำตกลานรักนะคะแล้วก็จะผ่านที่ดินของเรานั่นเองนะคะ นี่บรรยากาศดีมากๆเลยใครที่มาซื้อตรงนี้ก็สามารถใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้อันนี้คือเป็นที่สาธารณะนั่นเองนะคะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะท่านใดที่สนใจบอกเลยว่าต้องรีบเท่านั้นนะคะท่านถึงจะได้เป็นเจ้าของแปลงนี้นะคะเพราะว่าแปลงนี้ราคาถูกมากแล้วก็ติดลำธารด้านหลังเป็นลำธารธรรมชาติด้วยนะคะสนใจรีบๆเข้ามาจับจองได้เลยนะคะหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากที่รับชมคลิปนี้คลิปหน้าเรามาพบกันใหม่ค่ะ มีเห็ดเต็มเลยตรงนี้ เห็ดเยอะมากนะคะ